พระป่าผจญผีสาว ท่านเล่าถึงความกล้าหาญของพระป่าองค์หนึ่งให้เณรฟัง เขาถือเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าภาคไหนของเมืองไทยเรานี้ เมื่อคนตายแล้วต้องเกี่ยวกับพระ พูดถึงเรื่องนี้ ก็ทำให้ระลึกถึงพระองค์ที่ว่า กล้าหาญเต็มที่ ขี้ขลาดเต็มตัวจนจะตาย ท่านไปภาวนาอยู่ในถ้ำ อดอาหาร เที่ยวไปนั่งอยู่ตามทางเสือ ทางอะไรนั่นแหละ น่าเสียดายนะ พระองค์นี้ ถ้าหากว่าจิตใจได้เหนี่ยวรั้งครูบาอาจารย์ไว้ เป็นหลักเกณฑ์จริงๆ ก็จะไม่เสีย นี่สึกไปแล้ว ทราบว่าสึก แต่ผมไม่เห็น แต่ได้ทราบว่าสึก แต่ก่อนแกเคยเป็นนักเลง จิตใจอุ้ย เด็ดเดี่ยว สมกับเป็นนักเลง ว่าไปว่าไป อยู่ๆจริงจังมาทีเดียว ตอนแกปฏิบัติตัวเอง แกก็จริงจัง กลัวผีนี่เป็นเบอร์หนึ่ง เวลาจะแก้ แก้จนกล้าหาญเบอร์หนึ่ง เหมือนกันในตัวเอง ไม่มีสะทกสะท้านเลย เรื่องผี ไปที่ไหนอยู่ได้หมด เพราะการแก้ไม่ได้ ไม่ใช่ปัญหาเฉยๆ หายด้วยอุบายวิธี หายด้วยธรรม มีความรู้แปลกๆ เหมือนกันพระองค์นี้ เวลานั่งภาวนา กลางคืน เขาตายในบ้าน ท่านก็รู้แล้ว เฮ้ย วันพรุ่งนี้จะยุ่งอีกแล้วเรา นี่คนตายอีกแล้วในบ้าน นั่นท่านรู้นะ แล้วก็มีจริงๆ แถวนั้นไม่มีพระ สถานที่อยู่ ถ้ำกับป่าช้าห่างกันเท่าไหร่ กี่กิโล ตั้ง 5-6 กิโล ลงไป ข้าวก็ไม่ได้กิน แทบล้มแทบตาย เมื่อยล้าก็ต้องไป นี่แหละ เรียกว่ามันแยกกันไม่ออกอย่างนี้ คนตายรายใดเป็นรู้ แปลกอยู่นะ พระองค์นี้ท่านบอกนะ มันรู้และแน่นอนด้วย ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบโลกโลก ก็ว่าพนันได้เลย บ้านนี้เขาตายแล้วคืนนี้ เขาจะมานิมนต์เราแล้ว บางทีก็มีเทพ พวกเทพมานะ ท่านพูดถึงเรื่องเทพดีเหมือนกัน เทวดาที่อาศัยอยู่ตามถ้ำ ไม่ใช่เป็นรุกขเทวดา รักษาดินว่างั้น อันนี้แกไม่เรียนมากนะ มันเป็นขึ้นตามนิสัย อย่างนี้แหละ เมื่อจิตมีความสงบเข้าไปแล้ว ไอ้เรื่องนิมิตต่างๆ ที่จะมาปรากฏตามจริตนิสัย หรือไม่ปรากฏนั้น ก็เป็นตามจริตนิสัยด้วยกัน ไม่ต้องเรียน อันนี้เป็นขึ้นมาเอง เมื่อเป็นขึ้นมาแล้วนั่นแหละ ต้องเรียนวิธีการปฏิบัติต่อสิ่งนั้นให้ถูกต้อง ไม่อย่างนั้นผิดได้ เพราะอันนี้ไม่ใช่ของดีโดยถ่ายเดียว ถ้าหากเราได้รู้วิธีการปฏิบัติโดยถูกต้องแล้ว ก็เป็นเครื่องมือได้ดี อันนี้ พวกนักปฏิบัติรู้ แปลกๆต่างๆ สมัยที่ปฏิบัติอยู่ด้วยกัน เคยเล่าสู่กันฟังสนุกดี ที่เราเขียนในหนังสือปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่นหรืออะไรนั้น มีแต่ความจริงทั้งนั้นนะ เช่น บางองค์อย่างนี้ เขียนเรื่องราวขององค์ไหนมา หากแต่เราไม่ระบุเท่านั้นแหละ เอาเรื่องของท่านองค์นั้นๆออกมาเลย เป็นความจริง เป็นบางรายก็ไปอยู่ ความรู้รู้เหมือนกัน นี่ก็ค้านกันไม่ได้ เอา องค์หนึ่งไปอยู่ในถ้ำนั้น เอา องค์หนึ่งไปอยู่ในถ้ำนั้นได้3 คืน เพ่นมาแล้วมาหากัน โอ้ยอยู่ไม่ได้ ไม่ทราบเป็นยังไง มันผีหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ ผีกาม มาลากมันเอาศีรษะห้อยลงมาเพดานถ้ำนี่ มันหย่อนลงมานี่ ต้องขออภัยนะ มันเอามาใส่ตัวเรา เอาหัวหย่อนมานี่ แผ่กุศลธรรมอะไรมันก็ไม่ยอมรับว่างั้น เจริญเมตตามันก็ไม่รับ มันจะรับแต่กามกิเลส อยู่นี่3 คืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน มันมาแสดงอยู่อย่างนั้น ก็เลยลงไป ไปหาเพื่อนอีก ก็เล่าเรื่องให้ฟัง เอา ถ้าอย่างนั้น อยู่ถ้ำนี้ ผมไปเองนะ พระองค์นั้นก็รู้เหมือนกัน มีความรู้ทางนี้เหมือนกัน ไปอยู่ที่นั่นเหมือนกันได้ 2-3 คืนก็เพ่นมาเลย โอ้ยจริงๆ เทวดาหรืออะไร พวกนี้มันผีหรืออะไร มันทำไมกำหนัก กำหนาอะไรขนาดนั้น ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น มีแต่จะเอาท่าเดียว เรื่องกิเลสกับเรื่องกาม กามราคะ ทำอะไรก็ไม่ยอมรับ เรียกว่าพวกนี้ พวกหนาแบบบอกบุญไม่รับ ไม่ค้านกันนะ รู้จริงๆ ทำแบบเดียวกันแหละว่างั้น ทีแรกองค์นี้เล่าให้ฟังก่อน เอาผมลองดูหน่อย มันเป็นยังไงวะ เป็นที่รู้กัน พอเข้าไปก็โอย ยอมรับ แล้วก็ถามว่า เห็นเหมือนกันรู้เหมือนกัน ค้านกันได้ยังไง เพราะเรื่องเหล่านี้ ไม่ได้เป็นสัญญาอารมณ์ ปุบปั๊บท่านเคยรู้เคยเห็นมาแล้ว เคยเป็นมาแล้ว นี่เข้าใจแล้ว เข้าใจวิธีการปฏิบัติ สัญญาอารมณ์ไปหลอกเจ้าของก็มี เช่น บอกไปอย่างนั้น แล้วไปเป็นสัญญาอารมณ์ขึ้นมาทันที แต่นี่เป็นผู้มีพื้นเพทางนี้อยู่ด้วยกัน เข้าใจด้วยกัน เคยพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับภูตผีปีศาจอะไรต่ออะไรให้กันฟัง หรือเป็นที่แน่ใจกันและกันแล้ว เหมือนอย่างว่า มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ ผมถึงได้มาที่นี่ เอาเถอะท่านไปดูสิ โอ้ ใช่นะ ตาเรามีก็มองเห็น อ๋อใช่ น่ะ เป็นอย่างนั้นจะให้ว่ายังไง หูเรามีก็ได้ยิน ภายในมันก็เป็นเหมือนกัน